สวัสดีครับ ผมวิทย์ Pretty Gloss นะครับ GeneralManager บริษัท Pretty Gloss Thailand จำกัด วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาคต่อเมื่อวาน ก็คือการหา balance เครื่อง ทำไมเราต้องหา balance เครื่องนะครับ การหา balance เครื่องก็คือการวางตำแหน่งเครื่องให้ขนานกับพื้นงานที่เราต้องการที่จะขัดมัน มันจะได้ขัดได้โดนรอยอย่างเต็มที่นะครับ รอยก็จะออกย่นระยะเวลาในการทำงาน ซึ่งถ้าเราไม่หา balance เนี่ย หน้า pad ที่จะสัมผัสกับชิ้นงาน pad ก็คือใบขัดนะครับ มันก็จะโดนไม่เต็มที่ทำให้รอยไม่ออกนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของรถเนี่ยบางครั้งเขาก็จะมีส่วนโค้งส่วนเว้า ฉะนั้นการหา balance การปรับมุมมือเข้าไป มันจะทำให้การขัดของเราเนี่ยลบรอยได้ดี แล้วก็ประหยัดเวลาไม่ต้องขัดซ้ำ2 part 3 part นะครับ นั่นก็คือ part เดียวสามารถจัดการรอยได้ 80% 85% กันเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเราจะมาพูดถึงการหา balance เครื่องแน่นอนครับ ผมจะแนะนำวิธีการจับเครื่องก่อน นั่นก็คือการจับในเป็นรูปแบบของผมนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบที่ผมใช้สอนหลายๆคนในการจับเครื่อง ซึ่งวิธีที่ผมใช้เนี่ยมันจะทำให้เรา control เครื่องได้ดีนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 มือนะครับ ก็ต้องมี 2 มือแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการจับเครื่องเนี่ยเราจับกันยังไงนะครับ มาเริ่มจากมือซ้าย มือซ้ายเราใช้ลักษณะในการจับประมาณนี้ จะไม่กด จะไม่จับในลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะเราขัด part หนึ่งเนี่ยเราจะใช้เวลา 2-3 นาที ฉะนั้นเมื่อเราจับไปเรื่อยๆเราจะเผลอทิ้งแรงลงไปทำให้เครื่องเนี่ยมีแรงกดนะครับ ให้จับในวิธีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เพราะว่าเวลาเราขัดในพื้นที่แนวตั้งนั่นก็คือประตูข้างนะครับ ที่อยู่แนวด้านแนวตั้งทั้งหมด มือซ้ายจะเป็นมือที่ช่วยในการรับน้ำหนักครับ รับน้ำหนัก control ในการขึ้นลงซ้ายขวามือซ้าย แต่ถ้าเป็นแนวนอนฝากระโปรงหลังคาฝากระโปรงหลัง แนวนี้ก็จะช่วยในการพยุงหรือ control พื้นที่ที่มันโค้งนะครับ มือซ้ายก็จะช่วย แต่ 75-80% เนี่ยจะอยู่ที่มือขวา เดี๋ยวเรามาดูว่ามือขวาเนี่ยเราจับยังไงนะครับ เทคนิคในการจับของผม ผมจะใช้การจับแบบนี้นะครับ นิ้วชี้ขนานไปกับตัวเครื่องนะครับ ส่วนนิ้วกลางและนิ้วนางก็จะอยู่บนสวิตช์เปิดปิด นิ้วก้อยก็จะไม่อยู่บนสวิตช์ก็ได้ จะอยู่ก็ได้แล้วแต่ใครถนัดครับ ส่วนที่สำคัญเลยก็คือนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งเนี่ยเราจะต้องเอาไว้ล็อกสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้การจับเครื่องเนี่ยไม่ต้องพะวงต้องพยุงกำกดสวิตช์อยู่ตลอดเวลาเขาออกแบบมาสำหรับการล็อกนะครับ เวลาจะปิดก็แค่กดครั้งเดียวงั้นนิ้วโป้งจะต้องคอยจิกตรงนี้ไว้ ส่วนตอนปิดก็ไม่ซีเรียส และการจับที่ถนัดที่สุดก็คือเอานิ้วโป้งนะครับขึ้นมาทาบไว้ตรง adjust speed นะครับ แตะไปที่ปุ่มล็อกและ adjust speed นั่นก็คือตำแหน่งที่ดีที่สุด เพราะว่านิ้วโป้งเนี่ยจะต้องคอยเอาไว้ปรับรอบ ถ้าหากเราจับไกลไป เวลาเราจะปรับรอบขึ้นหรือลง มันก็ต้องขยับมานะครับ ใกล้ไปก็จะต้องย่นนิ้วโป้งหรือว่าถอยข้อมือออกไป มันทำให้การขัดเนี่ยมันสะดุดไม่ราบรื่นนะครับ ฉะนั้นการจับเครื่องก็จะมีผลในการขัด การหา balance เครื่องคืออะไร คลิปที่แล้วทุกคนได้ยินกันนะครับ การหา balance เครื่องนั่นก็คือ การจัดสรรเครื่องให้อยู่ในแนวเดียวกับพื้นที่การขัด เพื่อให้หน้า pad สัมผัสเนี่ยสัมผัสกับชิ้นงานได้เยอะที่สุด มือที่จะหา balance ได้ดีนะครับ นั่นก็คือมือขวา การ control หา balance เครื่องมันจะเหมือนจอยสติ๊กในการเล่นเกม มันจะมีกระดก กระดกก็คือมือขวานะครับ กระดกขึ้น กดบิดไปทางขวา บิดไปทางซ้าย นั่นก็คือ 4 ทิศทาง การกระดกมือบางครั้งเราขัดฝากระโปรงยกตัวอย่างนะครับ เราต้องขัดขึ้นลง มันก็เลยบางทีเนี่ยชิ้นงานมันโค้ง ถ้าหากเราไม่กระดกมือช่วยตอนที่มันโค้งนะครับ หน้า pad จะเผยอขึ้นไปทำให้ประมาณ 20-30% ของ pad เนี่ยไม่โดนชิ้นงานทำให้รอยไม่ออกนะครับ ส่วนบางครั้งเวลาเราขัดขึ้นลงหรือซ้ายขวาแล้ว ชิ้นงานเนี่ยมันโค้ง ก็จะต้องกดมือโค้งตาม แต่ระยะการปรับให้ปรับเป็นมิลลิเมตร อย่าไปปรับเป็นเซนติเมตรนะครับ การปรับข้อมือกระดกกด บิดไปทางซ้าย บิดไปทางขวา บอกตัวเองว่าปรับระยะ 1-2 มิลลิเมตรแค่นั้นเองต่อไปถ้าเราปรับข้อมือหรือหา balance เจอเครื่องก็จะทำงานได้ทั้ง 2 ระบบ นั่นก็คือทั้งหมุนและเหวี่ยง ประสิทธิภาพในการลบรอยก็จะดีครับ นี่แหละครับ เทคนิคในการหา balance เครื่อง อีกอันนึงนะครับ นิ้วก้อย จะสังเกตว่านิ้วก้อยจะลงมาเกือบจะถึงขอบยาง เพราะอะไรล่ะครับ เขาจะอยู่ในแนวที่ใกล้เคียงกับ backing pad หาก backing pad เราจะไปชนกับชิ้นงานที่มันต่างกัน หรือชิ้นงานที่มันยื่นออกมา เช่น มือจับประตู อย่างน้อยๆนิ้วก้อยเราก็ยังชนก่อนนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าอ่ะเดี๋ยว backing pad ตรงนี้มันจะ อาจจะไปชนชิ้นงานสร้างความเสียหายได้ ฉะนั้นใช้นิ้วก้อยบังไว้นิดนึงนะครับ ในพื้นที่ที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับ ในการจับก็มือซ้ายก็จะอยู่แนวนี้ มือขวาก็จะอยู่ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงลากันไปก่อนนะครับ 6 นาทีครึ่งแล้ว แล้วคลิปหน้าผมจะแนะนำเทคนิคที่ผมใช้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่